โพสต์แรก ความในใจแอนโทเนียหลังคว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 หลังจากที่การประกวด Miss Universe 2023 จบลงแอนโทเนียโพซิลตัวแทนจากประเทศไทย ทำได้ดีที่สุดกับการคว้ารองอันดับหนึ่งจากเวที Miss Universe 2023 มาให้คนไทยได้ชื่นใจ และถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งในประวัติศาสตร์ของสาวงามคนไทยที่เข้ารอบลึกที่สุดในรอบ 35 ปี ซึ่งหลังจากที่การประกวดจบลงแอนโทเนียถึงกับน้ำตาไหลหลังแม่ปุ้ยก็ได้ซับน้ำตาให้กับลูกสาว ที่ไม่สามารถคว้ามงสำคัญมาครอบครองและฝากแฟนนางงามได้ พร้อมกับพูดให้กำลังใจว่า เก่งและได้ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วล่าสุดแอนโทเนียได้เขียนความในใจลงผ่านอินสตาแกรมที่บอกว่า ไม่มีคำพูดใดสามารถอธิบายความรู้สึกของฉันตอนนี้ได้ ฉันได้ทำทุกอย่างบนเวทีคืนนี้เพื่อประเทศไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวฉันและเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉัน ฉันขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านให้เราได้ และฉันจะรู้สึกขอบคุณตลอดไปสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ฉันได้รับตลอดการเดินทางครั้งนี้ หากปราศจากการสนับสนุนของคุณฉันคงไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ อย่างที่ฉันเคยบอกไป ไม่ใช่มงกุฎและสายสะพายที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่ทำผ่านช่องทางที่คุณมีต่างหากสำคัญที่สุด ฉันจะทำงานต่อไปเพื่อมุ่งสู่ความฝันของฉัน และหวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางไปกับฉันในทุกเส้นทางที่เราจะเดินไปจากนี้ ฉันหวังว่าฉันจะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกคนที่มีความฝัน ความฝันที่รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ จงกล้าที่จะเดินก้าวแรกนั้น เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปที่ไหน และคุณจะพบกับใครบ้างระหว่างทาง ฉันรักคุณทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง ท่ามกลางคอมเมนต์จากรุ่นพี่นางงาม คนในวงการบันเทิง และแฟนนางงามที่เข้ามากำลังใจและชื่นชมการทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมของแอนโทเนีย อย่างเนืองแน่น นายเอนเตอร์เทน